สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครัวพวงมาลัยนะคะ ครัวที่จะพาทุกคนทำอาหารง่ายๆ วันนี้นะคะจะชวนทุกคนมาทำแกงคั่วหอยขมนะคะ ส่วนผสมก็ประมาณนี้ค่ะ มีหอยขม วันนี้เราจะใช้พริกแกงสำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นกะทิ อร่อยดีนะคะ มีน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็ใบชะพลูค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เตรียมส่วนผสมก่อนนะคะ ใบชะพลูเราจะหั่นเป็นชิ้น พอคำนะคะ จะได้ทานง่ายแล้วก็สวยงามค่ะ เราจะหั่นแล้วก็เตรียมพักเตรียมไว้ก่อนนะคะ จะได้สะดวกกับการทำค่ะ ค่ะ เตรียมผักเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเอากะทิอร่อยดีนะคะ ลงไปผัดก่อนนะคะ ผัดให้กะทิแตกมันก่อน ขั้นตอนนี้จะไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลางๆค่ะ กะทิสำเร็จก็สะดวกดีนะคะ แล้วก็อร่อยมันเหมือนกันค่ะ เราจะคั่วกะทิให้แตกมันก่อนนะคะ สังเกตกะทิแตกมันจะมีน้ำมันลอยออกมาที่ผิวของกะทินะคะ คั่วไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกแกงลงไปผัดรวมกับกะทินะคะ ผัดพริกแกงกับกะทิให้เข้ากันดีนะคะ ค่ะ พริกแกงกับกะทิเข้ากันดีประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาเติมหางกะทินะคะ ในส่วนของหางกะทินะคะ ถ้าใครชอบให้ข้นมากกว่านี้ก็สามารถเติมกะทิเพิ่มลงไปได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะ คนให้พริกแกงกับหางกะทิผสมกันดีนะคะ แล้วก็รอให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ พอน้ำแกงเราเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันก่อนนะคะ เพราะว่าหอยขมของเราเราต้มมันสุกแล้วค่ะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีให้น้ำตาลละลายนะคะ ในส่วนของรสชาติเราก็สามารถปรับได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะขอเติมผงปรุงรสนิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ คนให้ทุกอย่างผสมเข้ากันดีค่ะ ค่ะ ระหว่างที่รอน้ำแกงเดือดเราก็สามารถชิมได้นะคะ แล้วก็ปรับรสตามชอบเลยค่ะ รสชาติที่ชอบได้ที่แล้วเราก็จะมาใส่หอยขมนะคะ คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งให้เดือดสักแป๊บหนึ่งนะคะ น้ำแกงเดือดได้ที่แล้วก็ใส่ใบชะพลูเลยค่ะ ใบชะพลูก็ใส่ได้ตามชอบนะคะ คนผสมให้เข้ากันแล้วก็รอใบชะพลูสุกสักครู่นะคะ เช็คดูถ้าใบชะพลูสุกแล้วเราก็ปิดไฟเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงคั่วหอยขมนะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นกะทิสำเร็จแล้วก็พริกแกงสำเร็จก็จะทำง่ายขึ้นค่ะ ส่วนรสชาติก็ปรับได้ตามชอบนะคะ เมนูนี้เมื่อทำเสร็จแล้วทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆจะอร่อยมากเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงคั่วหอยขมใบชะพลูนะคะ ถ้าใครชอบเมนูอาหารง่ายๆก็ฝากติดตามครัวพวงมาลัยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ